เฮ้ยมันมีปัญหาเฮ้ยแล้วตอกไปโดนเข็มเก่าทำไง
ดินในกรุงเทพหรือที่อื่นๆนะครับในโซนปริมณฑลอ่ะ
ครับ
มันค่อนข้างที่จะ soft ต้องลงเสาเข็มคือมันไม่ลงก็ได้แต่เราต้องต้องยอมรับว่ามันทรุด
ยอมรับสภาพในการทรุดตัวให้ได้
ทรุดทรุดแน่นอน
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ทรุดครับ
ผมเน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะว่าอุปสรรคหน้างานเนี่ยไม่ว่าคุณจะเคยก่อสร้างมาแล้วโดยใช้เข็มหรือไม่ใช้เข็มหรือมีปัญหาอะไรด้านล่างเนี่ยทีมงานของเราเนี่ยรับจบให้หมดเลย สวัสดีครับอยู่ผมช่างแชมป์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านมัณฑิกาแถวบางบอนสามนะครับวันนี้ผมดีลกับลูกค้าไว้หนึ่งคนซึ่งเขาจะต่อเติมรอบบ้านเลย รอบบ้านในที่นี้คือผู้รับเหมาก็ยังไม่มีไม่มีอะไรเลยนอกจากช่างเสาเข็มอย่างพวกเรานะครับอ่ะพี่อุ๊ดสวัสดีครับพี่อุ๊ดคนเดิมสุดหล่อของเรานะครับอ่ะพี่แนะนำตัวอีกรอบหนึ่ง
ครับสวัสดีครับผมปริวัติอาจองค์นะครับก็คือว่าเป็นสามัญวิศวกรโยธาอ่าเนี่ย
คือวันนี้เราเรามาประเมินพื้นที่ให้
ใช่ครับใช่ใช่
อ่ะฮะ
อ่าประเมินพื้นที่ให้ว่าจะก่อสร้างและลงเข็มประมาณความลึกที่เท่าไหร่เพื่อถูกต้องตามหลักวิศวกรรม
ครับหลักๆก็จะมีในส่วนของตรงนี้ลูกค้าจะทำเป็น แค่พื้นอย่างเดียวถูกไหมพี่
เทพื้นอย่างเดียว
เทพื้นอย่างเดียวจำเป็นก็ต้องจำเป็นลงเข็มไหมพี่
ใช่ครับ อ่าต้องต้องลงครับเนื่องจากว่าดินสภาพของโซนกรุงเทพและโซนบางบอนเนี่ย
ครับ
ดินค่อนข้างที่จะนิ่มเพราะมันติดกับโซนทะเลครับ
อืม เปอร์เซ็นต์การทรุดตัวมีเยอะถูกไหมพี่
ยังไงยังไงถ้าไม่มีเข็มยังไงก็ทรุดตัวร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึอย่างหลายคนที่เขาถามว่าเฮ้ยแม่งแค่เทพื้นอย่างเดียวมันจำเป็นต้องลงหรือวะอะไรเงี้ย
คือมันไม่ลงก็ได้แต่เราต้องต้องยอมรับว่ามันทรุด
ยอมรับสภาพในการทรุดตัวให้ได้
ทรุดทรุดแน่นอน
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ทรุดครับ
สมควรแหละที่จะลงประหยัดอะไรก็ประหยัดไปเถอะเก็บค่าเหล้าค่าอะไรนู่นนี่นั่นเอามาลงเข็มดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยตอนนี้ผมก็มาอยู่ หลังบ้านนะครับที่เขาจะรีโนเวทตรงนี้แล้วก็ต่อเติมออกมาเป็น ห้องครัวเบื้องต้นก็คือจะสร้างตั้งแต่รั้วนี้จนถึงสุดขอบบ้านนะครับตัวนี้เหมือนเขามีเสาเข็มเก่าแล้วเขารื้อถอนออกไปด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เข็มเก่าที่เรามองเห็นก่อนเบื้องต้นที่เป็นอุปสรรคเนี่ยหลายคนมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยแล้วตอกไปโดนเข็มเก่าทำไงอันนี้ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเดี๋ยววิศวกรของเราเนี่ยเขาจะดีไซน์ เรื่องของตำแหน่งเสาเข็มและคานขึ้นมาใหม่หรือว่าจะทำในรูปแบบใดเราก็รอจากแบบยืนยันจากแบบอีกทีหนึ่งไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันมีปัญหาอันนี้เราช่วยเคลียร์ทั้งหมดครับผมเน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะว่าอุปสรรคหน้างานเนี่ยไม่ว่าคุณจะเคยก่อสร้างมาแล้วโดยใช้เข็มหรือไม่ใช้เข็มหรือมีปัญหาอะไรด้านล่างเนี่ยทีมงานของเราเนี่ยรับจบให้หมดเลย มาถึงในส่วนครัวและที่เราพูดถึงหลักๆเลยที่เน้นที่จะต่อเติมเนี่ยคือไม่สมควรที่จะเอาไปยึดกับ
ตัวอาคารเดิม
ตัวอาคารเดิมเพราะอะไรครับพี่
ใช่ครับ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นโครงสร้างเก่าโครงสร้างใหม่ถ้าเกิดว่าเราเอาโครงสร้างมารวมกันหรือว่าหรือเราเชื่อมต่อกันนะ
ครับ อือฮึ
มันทำให้การทรุดตัวของเสาเข็มมันแตกต่างกันและทำให้มีปัญหาในการในการทรุดแล้วก็ดึงตัวอาคารเก่าอาคารใหม่ให้มันเสียหายได้
อือฮึ อือฮึถ้าสรุปง่ายๆเลยก็คือไม่สมควรที่จะเอาไปยุ่งเลยเพราะว่าไอ้เสาเข็มเนี่ยเขาก็ถูกคำนวณมาเพื่อรับ
ใช่ครับ
โครงสร้างของเขาอยู่แล้ว
โคโครงสร้างเก่าและโครงสร้างใหม่ต่างกันนะครับตัวนี้
อ่าฮะ อ่าฮะไอ้ส่วนของเราเนี่ยเราก็จะคำนวณของใหม่อย่างเดียว
ของใหม่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
เพื่อให้ไป match กันกับไอ้ตัวโครงสร้างเดิม
แยกโครงสร้างโดยสิ้นเชิง
ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ
ใช่ๆใช่ครับ
ของใครของมันเลย และในส่วนของตรงเนี้ยทางเราที่บอกว่าเฮ้ยคุณจะต่อเติมบ้านเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้รับเหมาก็ได้
เนื่องจากว่าทางเราอะจะมีพวก offer หรือว่า service พวกเนี้ย หมายความว่ามาช่วยบริการลูกค้า
ครับ
แนะนำลูกค้าว่า
อ่าฮะ
เอ่อ ลักษณะบ้านคุณแบบเนี้ย คุณจะต่อเติมกี่ชั้นหนึ่งชั้น
อือฮึ
สอง ชั้น อ่า ลักษณะเสาเข็มเป็นประเภทอะไรบ้าง อะไรพวกเนี้ย หรือว่าลูกค้าบอกว่าต้องการต่อเติมไป หนึ่ง ชั้น เราก็สามารถคำนวณเสาเข็มให้ได้อ่าออกแบบให้
อือฮึ ครับ
ให้ ให้ได้ เป็นที่ปรึกษาให้ได้ครับตรงนี้
อือฮึ อ่าฮะเอาเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าหนึ่งก็คือสำรวจ
ใช่ครับ
สองออกแบบเข็ม
ใช่ครับ
สามารถออกแบบห้องครัวได้สามารถออกแบบไปถึงหลังคาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ่าฮะก็คือสามารถจบในที่เรา
ใช่ครับ
ได้เลยแล้วก็สามารถเอาแบบตรงเนี้ยหลังจากที่เราตอกเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เอายื่นให้ผู้รับเหมาหลายๆเจ้าเพื่อประเมินราคาที่ลูกค้าต้องการได้เลยเพราะทุกอย่างวัสดุใช้เหมือนกัน
ใช่ๆ ใช่ครับ บริเวณรอบนอกนะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าดินในกรุงเทพหรือที่อื่น ๆ นะครับ ในโซนปริมณฑลน่ะ
ครับ
มันค่อนข้างที่จะ soft ต้องลงเสาเข็ม เนื่องจากว่าลดการทรุดตัวของพื้น
อืม อือฮึ
นะครับ ตอนนี้ในเมื่อเราต่อเติมแล้ว อ่า อยากจะให้ทำไปให้ ให้มันจบไปเลย จะได้ไม่ต้องมีปัญหาทีหลัง
ครับ อือฮึ
เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราเทพื้นไปแล้ว ถ้าเกิดเราไม่มีเสาเข็ม โอกาสที่พื้นอะมันทรุดแล้วไปทับตัวกับ อ่า โครงสร้างเดิมของของ
อือฮึ
อ่า ของตัวอาคาร อย่างเช่นว่าระบบไฟฟ้าใต้ดิน
ครับ
อ่า ท่อน้ำดีน้ำเสียใต้ดินอาจจะไปกดทับและเสียหายแตก
อ่าฮะพวกระบบสุขาภิบาลที่จะต้องมารื้อแล้วก็ซ่อมกันนู่นนี่นั่นอะไรที่มันยุ่งยาก
ใช่ครับใช่ พวกนั้น ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ยุ่งยากครับ
อ่าฮะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาพูดกันในส่วนของหน้าบ้านที่เป็นลานจอดรถตอนนี้ลูกค้าก็คือ request มาเลยว่าตรงนี้จะเป็นพื้นก็คือเรียกกันง่ายๆว่าเป็นโครงสร้างเบาใช่ครับแต่น้ำหนักจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่พื้น
ใช่ครับ น้ำหนักอยู่ที่พื้น อ่าน้ำหนักไอ้ตัวที่รับน้ำหนักจริง
อ่าฮะ
ๆ แล้วก็คือว่า คือเสาเข็มมันรับน้ำหนัก อ่า มันมาช่วยแล้ว แทนที่ของดินที่รับน้ำหนัก
อือฮึก็คือดินเนี่ยแทบไม่มีประโยชน์
ครับ ดินแค่เป็นตัว เป็น เป็น เป็นตัวเหมือนว่าเป็น เป็นตัวเสริมแค่นั้น ไม่สามารถรับน้ำหนักได้เต็ม
อ่าฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ช่วย อ่า การรับน้ำหนักของดิน ก็คือเราต้องมีเสาเข็มครับตัวนี้
เพื่อต่อพื้นลงไปให้ถึงชั้นดินด้านล่าง
ใช่ครับถึ
ที่เป็นดินที่สามารถรับหนักได้จริงๆ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเสาเข็มเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อม
ใช่ครับ
เฉยๆถ้าพูดคนเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นตัวเชื่อมโครงสร้างไปหาดินดานหรือว่าดินแข็งที่เข้าใจกันง่ายๆจนทุกวันเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะเพื่อไปถ่ายเทลงดินที่มันสามารถรับหนักได้ยี่สิบตันสิบห้าตันอะไรไม่รู้แหละข้างล่าง
ใช่ครับ ครับ
ฝากไว้นะถ้าใครที่อยากจะต่อเติมบ้านแล้วนึกอะไรไม่ออกให้มาปรึกษาเรานะครับเราสามารถให้คำปรึกษาได้ตั้งแต่เข็ม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เข็มยันโครงสร้างครับ
ก็คือเราสามารถเป็นบริษัท consult ไปในตัวได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครที่จะสนใจติดต่อทีมงานของเรานะครับก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางการติดต่อทุกช่องทางเลยนะครับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เสาเข็ม เอส ดี บอพายอึดทนแข็งแรง